รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ มาจิเดะ เจแป น X
Japan X
สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงเที่ยวกันอยู่ในจังหวัดซากะ แล้วก็ขับรถเที่ยวกันมา ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ในตัวเมืองซากะละ
ใช่แล้วนะครับ และวันนี้พวกเราจะขับรถเที่ยวกันไปจนถึงเมืองโทสุถ้าเพื่อนจำได้นะครับโทสุคือจุดเริ่มต้นของทริปซากะของเรา
ใช่แล้วค่ะ เราก็ยังคงเที่ยวกันไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะพาเพื่อนๆเที่ยวในจังหวัดซากะนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายังมีอีกหลายที่เลยที่น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน
ใช่แล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นการเดินทางในวันนี้เลยดีกว่า
โอเค ไป
ไป
ขึ้นรถ
เจ๊ขับนะ
โอเค
ตอนนี้เหลืออีก 350 เมตรนะครับ เราจะใกล้ถึงที่หมายแล้วนู่นครับผมว่าน่าอยู่ตรงนู้นแหละโดมๆนั่นแหละ
ใช่
เฮ้
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ขับรถพาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่อีกหนึ่งเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองซากะเลย
ครับ
ชื่อว่าเมืองโยชิโนการิ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่โยชิโนการิ Historical Park นะครับเป็นที่ที่เขาค้นพบหรือว่าเจอซากปรักหักพังหรือว่าซากโบราณสถานและสิ่งของทางประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
ตามข้อมูลที่ไปอ่านมาศึกษามาดีมากบอกว่าที่นี่นะครับเป็นที่ที่ค้นพบได้เยอะและก็ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
โอเคแต่ว่าเราจะเข้าไปเจออะไรบ้างในนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าข้างในพี่ว่าน่าจะสวย
ไปครับ ครับราคาตั๋วก็ไม่แพงเลยนะฮะถ้าอายุเกิน15 ปีก็อยู่ที่420
ใช่
เยนครับ
แต่ว่าพอซื้อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มาตรงนี้นิดนึง เขาจะมีคือที่เนี่ยมันพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากถ้าเกิดว่าอยากจะเดินให้ทั่วๆแล้วก็อยากจะรู้
ครับ
เขาจะมีเป็นตัวนี้ให้อันนี้นะพอเปิด ปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกภาษาอังกฤษได้เลย
ไม่รู้ได้ไงอ่ะโหสะดวกมากเลยอ่ะ
นี่เพื่อนๆจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงนะ500 เยน
ครับ
สะดวกมาก
ครับนอกจากสะดวกแล้วยังสนุกด้วยครับ
อันนี้ ใช่ปะเดี๋ยวทีนี้เริ่มกันตั้งแต่อันแรกเลยดีกว่า number one
Please go through the ticket gate and proceed to the Amano Ukihashi Bridge.
อ๋อมา
มาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆน่าจะเป็นทางเข้าหลักแล้วล่ะตรงนี้
ครับ เท่าที่ผมมองดูนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับที่อยู่อาศัยหรือว่าอาณาเขตอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าดูจากกำแพงดูจากการขุดคูน้ำแล้วก็เนี่ยไอ้ไม้อย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นการป้องกันข้าศึกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในสมัยโบราณนะ
ใช่ไหนเราลองเข้าไปดูสิ
อันนี้เรากำลังเข้าสู่อาณาเขตของเขานะฮะ
และเราก็เดินมาถึงมินามิไนกากุแล้ว โอ้เข้ามานะมันก็จะแบบให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในแบบหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านหนึ่งเลยเพราะว่าจะมีรั้วแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นคูน้ำล้อมรอบ
ครับ คือมันมีขนาดที่ใหญ่ นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยรู้สึกถึงความเฝ้าระวังของหมู่บ้านแห่งนี้อย่างที่เจ๊บอกไปว่ามีคูน้ำมีกำแพง
ใช่ อืม
มันมีหอคอยสังเกตการณ์ด้วยเห็นป่ะ
อืมใช่
อยู่รอบทิศเลย แล้วก็เนี่ยเห็นข้างหลังนะครับ
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นบ้านแบบสมัยญี่ปุ่น
อืม
โบราณ มันไม่มีตัวบ้านอ่ะ มันมีหลังคาวางกับพื้นอ่ะ
<laughs> ใช่ ก็คือเป็นแบบไม่มีตัวแล้วก็เดินเข้าไปปุ๊บเป็นหลังคาแล้วก็อยู่ในนั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าบ้านที่มีแต่หลังคาเนี่ย <laughs> เข้าไปแล้วมันจะมีอะไร
ไป
ไปอยากดูขอดูหน่อย โอ้โหสบาย
โอ้โห
นี่มันยุคฉัน
ยากแล้ว เข้ายาก
<laughs> นี่ถ้าเกิดว่ามองไปนะในยุคแบบเมื่อ
ครับ
2,000 ปีที่แล้วนี่อันนี้ก็โหสะดวกสบายนะ
ไฮโซเลยแหละ
โอ้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูดีกว่าดูให้รอบๆตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ
ได้ครับ ประดิษฐ์วะ ทำยงทำยา
เหมือนแบบที่ทำงานเขาอ่ะโอเคหลังนี้หมดแล้วเดี๋ยวไปดูหลังอื่นบ้างดีกว่าว่าจะเหมือนกันปะ
ไป
เดี๋ยวขอดูบ้านหัวหน้าเลยดีกว่า
ครับ มีรั้วมีรั้ว
โหนี่ King House
บ้านของผู้นำนะ
เฮ้ยข้างในมีคนด้วยอ่ะ
ใครนั่งอยู่อ่ะ
เฮ้ยดิ
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
ขอเข้าไปหน่อยนะคร
สวัสดีครัับ
บ อันนี้นี่คือแบบชีวิตสะดวกสบายขึ้นมาอีกเยอะเลยนะเนี่ยตรงนี้พอเข้ามาปุ๊บแล้วเหมือนแบบเป็นห้องรับแขก
อืม อ่าฮะ
ห้องรับแขกก่อนเป็นห้องโถงรับแขกตรงนี้ ตรงนี้มีห้องนอนตรงนี้มีห้องแบบจิบชาแล้วก็มีห้องทำงาน
อืม
เป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นหัวหน้าที่แบบใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านที่คอยแบบนั่งพูดคุยกับลูกบ้านอะใครมีอะไรจะมาปรึกษาปัญหาเนี่ยอะพูดคุยกันได้เลยตรงนี้แต่ละห้องก็มีม่านมีอะไรกั้นให้เรียบร้อยนะเป็นเหมือนแบบ
อือหือ ครับ
partition ลอยอะไรเงี้ยนะอ๋อ
อืม
ดูดีนะโหจริงๆเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนี่โหคนนี้นี่ไฮโซมากนะโอ้โหรบกวนแค่นี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไฮโซ ครับสวัสดีครั บไปแล้วครับ